เดี๋ยววันนี้มาดูทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกกันนะครับมีใครบ้างครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ได้รับการยกย่องประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาให้รู้กันไว้นะครับอากาศก่อนอื่นใดครับก็ฝากทางเข้าบ้านอาจารย์แปนไว้ด้วยนะครับที่หน้าโปรไฟล์นะครับยังไม่เข้าอาณาจักรของอาจารย์แปนก็เข้ามากันได้นะครับเพื่อมาเป็นพรรคพวกกันเป็นเพื่อนกันนะครับผมทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกนัดที่ 23 นะครับลิเวอร์พูลมา 3 คนแมนยูก็มีครับทีมยอดเยี่ยมนะฮะอย่าง 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมยอดเยี่ยมมีใครบ้างไปดูกันครับผู้รักษาประตูครับเดวิดรายาของอาร์เซนอลครับนะครับช่วงที่อาร์เซนอลเล่น 10 คนนะต้องบอกก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลบุกไปชนะวูฟเนี่ย0-1นะครับแล้วก็เล่น 10 คนตั้งนานนะแต่สุดท้ายคือโดนใบแดงทั้งสองฝั่งนะแต่ว่าอาร์เซนอลเล่น 10 คนนานมากนะครับคือรายาเนี่ยช่วยทีมไม่เสียประตูในช่วงเวลาสำคัญเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยทีมก็ยิงประตูได้ในที่สุดแต่ช่วงที่แบบหน้าสิวหน้าขวาเล่นในบ้านวูฟด้วยนะครับโหรายาช่วยไว้เยอะนะฮะก็เป็นประตูที่ทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ไปครับกองหลังครับมีทั้งหมด 5 คนนะครับไปไล่ทีละคนเลยนะฮะเทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับของลิเวอร์พูลนะครับก็มีส่วนช่วยเกมลุกเยอะเป็นกองหลังช่วยให้โคดี้กักโปเนี่ยโขกประตูที่ 4 ด้วยในการแอสซิสต์นะเป็นกองหลังก็ได้ทีมยอดเยี่ยมไปนะครับกองหลังอีกคนครับลิซันโดมาติเนสกองหลังของแมนยูติดมานะครับก็เกมรับแข็งแกร่งครับโดนลูกกลางอากาศชนะผ่านบอลแม่นยำและยังมากดประตูชัยด้วยในเกมที่ผ่านมานะครับที่บุกไปชนะนะครับลิซันโดมาติเนสก็ติดทีมยอดเยี่ยมของแมนยูไปคนหนึ่งนะครับกองหลังนะครับอีกคนยอสโซกวาดิโอนะครับเป็นแนวรับที่ครองบอลได้กับตัวดีมากเล่นด้วยความมั่นใจก็ติดทีมยอดเยี่ยมเช่นกันครับเป็นมาจากแมนซิตี้ส่งประกวดนะครับกองหลังอีกคนครับเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับกัปตันทอฟฟี่วันนั้นแข็งแกร่งสุดๆครับทั้งเคลียร์บอลบล็อกบอลจบสวยๆคือแท็กเกิลใส่คาอุระมิโตมะในวันที่ชนะนะครับกองหลังอีกคนครับคนสุดท้ายครับริคาโดคาราฟิออรี่นะครับเป็นสำรองที่ทำหน้าลงเป็นตัวสำรองที่ลงมาทำหน้าที่ได้ดีตอนที่อาร์เซนอลเหลือผู้เล่นน้อยกว่านะครับแล้วก็ ซัดประตูสุดสวยพาทีมคว้าชัยด้วยก็ติดทีมยอดเยี่ยม 11 ผู้เล่นตัวจริงสัปดาห์นี้ไปครับนี่คือประตูกับกองหลัง 5 คนนะครับไปดูกองกลาง 3 คนบ้างนะครับเป็นลิเวอร์พูลครับไลอันกราเฟนแบกนะครับเป็นการที่เก็บบอลได้ดีมากในวันนั้นนะครับเอาตัวรอดได้ดีแล้วก็ทำให้ทีมชนะไป 4-1 ในวันนั้นที่แต่ก็เจอทีมไม่หนักนะครับมันติดง่ายหน่อยเจอฮิฟฟิตนะครับก็สบายๆนะครับเป็นกองกลางที่เก็บบอลได้ดีในวันนั้นแล้วก็ถูกยกเป็นมิดฟิลด์ยอดเยี่ยมในประจำสัปดาห์นะฮะกองกลางนะครับบอลมัด2คนส่งเข้าประกวดไทเลอร์อดัมครับเป็นตัวปิดทองหลังพระมีลูกจ่ายสวยๆให้เห็นในเกมล่าสุดที่เจอนอตติงแฮมด้วยนะครับกองกลางอีกคนครับของบอลมัดของส่งเข้าประกวดเช่นกันกองหน้ามีใครบ้างมีโคดี้กักโปครับโคดี้กักโปจากลิเวอร์พูลนะครับยิงเบิ้ลนะครับยิง2ลูกและแอสซิสต์ในเกมเดียวหาจังหวะจบสกอร์ได้ดีนะครับลุกบุกแนวรับของอิฟฟิตได้เละเทะเลยนะครับก็โคดี้กักโปครับก็ติดทีมยอดเยี่ยมไปอีกคนของลิเวอร์พูลฮะกองหน้าอีกคนครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับอิซักของเรานะครับยังรักษาการทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมในแมตช์ล่าสุดของที่ผ่านมาเหมือนกันครับ ทำให้นิวคาสเซิลบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย 3-1 นะครับก็ยังทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับอิซักนะครับอันนี้คือ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกในนัดที่ 23 นะครับในสัปดาห์ต่อไปมีผู้เล่นคนไหนน่าสนใจหรือใครติดอันดับบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธยายให้ฟังนะครับวันนี้มีคอนเทนต์ประมาณเท่านี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ